สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผม Manzer นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับเรามาดูกันนะครับว่าเอ๊ะถ้าเราอยากจะซื้อแบบ รถไฟฟ้าสักคันหนึ่งเนี่ยเราต้อง เอ่อจะซื้อยังไงนะครับ เตรียมตัวยังไงดีนะครับ มี มีเงินเท่านี้ผ่อนไหวเท่านี้นะครับ หรือซื้อสดนะครับ แล้วก็มันจะคุ้มไหมกับการเปลี่ยนรถคันปัจจุบันของเรานะครับ ก็อันนี้นะครับก็เป็นราคาที่ผมรวบรวมมานะแต่ว่าอันนี้เป็นรุ่นเฉพาะรุ่นที่ผมสนใจในตอนที่ผมจะซื้อนะครับ ก็ มีประมาณนี้ ซึ่งตอนนี้ก็มีอีกเพียบนะครับที่โผล่มานะครับ ก็เดี๋ยวมาใส่ราคากันได้ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็มาดูกันก่อนเนาะว่างบเราอะอยู่เท่าไหร่ อย่างผมอะตั้งตั้งงบในใจไว้ไม่เกิน หนึ่งจุดสอง นะครับ ก็ก็มีกำลังผ่อนเท่านี้มีกำลังซื้อเท่านี้นะครับ เราก็เลือกในเล้งที่เราจะซื้อนะครับ จริงๆไปลองมาหลายตัวนะครับ ก็ จริงๆที่สนใจที่สุดเนาะก่อนที่ซื้อเนี่ยแน่นอนนะรถไฟฟ้าก็ number one นะครับ ก็คือ Tesla ใช่ไหม Software is the best นะครับ ก็ สนใจ Tesla เนาะทีแรกก็ผมนี่สนใจก่อนที่มันจะเข้ามาประเทศไทยอีกนะครับ พอเข้ามาในประเทศไทยนี่ก็คือแบบอ่ะละ จะต้องกูจะต้องซื้อ Tesla นะแต่ความเป็นจริงก็คืออ่ามันเกินงบเราไปนะครับ จริงๆถ้าจะฝืนไปซื้อ Tesla เนี่ยมันก็ได้นะครับ แต่ว่า Tesla เนี่ยมันมีปัญหาแน่นอนก็คือหนึ่งนะครับประกันประกันแพงนะครับสองคือ อ่า มีปัญหาประจำรุ่นแน่นอนก็คือคอมแอร์นะครับตัว เอ ซี Condenser Manifold กับ อ่า ปีกนกนะครับ ซึ่งไอ้สองตัวเนี้ยมันมันมีปัญหาก็จริงแต่แต่ตัวรถมันรับประกัน แปดหมื่น โลใช่ไหม พอ แปดหมื่น โลเนี่ยแล้วมันชอบเสียหลัง แปดหมื่น โลไป เราก็ต้องเตรียมค่าใช้จ่ายสองส่วนเนี้ยก็คืออ่าคอมแอร์เนี่ยเตรียมไว้เลยแสนสองครับกับร้านข้างนอกครับ แสนสองอ่าแล้วก็อ่า ตัว ปีกนกเนี่ยอีกประมาณ หกหมื่น ใช่ไหมที่เขาเปลี่ยนกันนะครับคู่หน้าคู่หลังอะไรเงี้ย มันก็ตกว่าถ้าถ้ามันต้องเสียทุกสองปีนะอย่างผมมาขับรถปีนึงประมาณ สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น โลนะครับก็ถ้าทุกสองปีผมต้องเปลี่ยนมันก็จะมีค่าใช้จ่ายแฝงอยู่อีก สองแสน เนาะยังไม่รวมค่าประกันอะไรพวกเนี้ยเอ๊ะมันอาจจะประหยัดพลังงานกว่า รถรุ่นอื่นๆประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเรา เอาส่วนต่างตรงนี้มาคิดว่า สองแสน เนี่ยถ้าเราต้องเปลี่ยนซึ่งมันผมไม่ได้บอกว่ามันจะเสียทุกคันนะแต่ว่า จากที่หาข้อมูลแล้วก็อยู่ในกลุ่มเนาะมันก็มีโอกาสเสีย หลายคันเหมือนกันนะครับต้องพูดอย่างนี้ ถ้ามันเสียก่อน แปดหมื่น ก็ดีไปแต่ถ้ามันเสียหลัง แปดหมื่น เนี่ยแล้ว แปลว่าแล้วแล้ว part ที่เขาเอามาเปลี่ยนมันก็คือ part ชุดเดียวกันใช่ไหมมันก็แปลว่าอีกสองปีสามปีมันก็อาจจะเกิด ขึ้นอีกได้ใช่ไหมครับ ก็ โอเค ต้องทำใจว่าตัดไปนะครับ เทสลาไม่เอาแล้ว ทีแรกก็มาดูเนาะว่า เอ๊ะ เราก็อยากได้รถครอบครัวเนาะ ก็ Aion Y ไหม ก็สนใจอยู่นะ ตอนนั้นตัวก่อนที่มันจะลดราคาก็คือประมาณล้านหนึ่งเนาะ อ่า ตอนนี้มันลดมาประมาณ แปดแสนป่ะ ที่เขาได้ส่วนลดกันหลังบ้านนะครับ ก็น่าสนใจตอนนั้นเนาะ อ่า แล้วก็มี เฮ้ย ดอลฟินลดพอดีว่ะ Standard Range ก็เอามาขับอย่างเดียวก็ ห้าแสนเจ็ด เนาะ ก็ดูโอเคนะ ดูคุ้มค่า ถ้าเน้นประหยัดนี่คือจบเลยนะ ดอลฟินจบเลยตัว Standard แต่ว่าเนาะ มันก็ รถไฟฟ้าทั้งทีเนาะ ไหนๆเราจะเปลี่ยนแล้ว เราก็อยากได้แบบที่มันแรงขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็คันเดิมก็ขับเป็นรถน้ำมันเนาะ เอติก้า นะครับ ก็ไม่ได้แรงอะไรเลย คือแบบ ถ้าขับไปแบบชิวๆนะครับ แปดสิบ เก้าสิบ นะครับ ก็ เออเราเปลี่ยนทั้งทีก็ เอ้ย เราอยากได้ที่มัน performance ดีหน่อยเนาะ ตอนนั้นก็ไปมอง เฮ้ย เอ็ม จี ดีไหม เอ็ม จี ก็น่าสนใจนะ X-Power ตอนนั้นราคายังไม่ลดนะครับ ตอนนี้ลดแล้วรู้สึกจะเหลือแค่ แปดแสน กว่านะครับ สำหรับตัว ตัว X-Power นะ ก็ ก็ดูน่าสนใจดีนะ แต่ว่ามันก็มีปัญหากับพวก เอ่อ service ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็จากที่ดูในกลุ่มนะครับ เขาก็ หนีได้หนีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เอ้ย หรือเราจะไป Neta X ดีนะ ตอนนั้น อ่า ตอนนั้นที่ดูเนาะ ก็ ภายในไม่ค่อยน่าสนใจนะครับ และที่ผมไม่เลือก Neta ด้วยก็คือ เอ่อ บริษัทแม่ที่จีนนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะมีปัญหาอยู่เนาะ มันก็ทำให้เรา เอ่อ กังวลนิดหน่อยนะว่า เอ๊ะ มัน มันจะระยะยาวมันจะเป็นยังไงนะนะครับ แล้วก็หลังจากสิงอยู่ในกลุ่มก็คือ โอเค มีปัญหาพอสมควรเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ไปตามกันเอาเองนะครับ เรื่อง ดี ซี Charger นะครับ บี เอ็ม เอส อะไรพวกนี้ครับ อ่า ก็ตอนนั้น ตอนนั้นก็ยังไม่ได้ดู Zeekr เลยนะ ตอนนั้นอะตอนนั้นดูเป็น บี วาย ดี Seal เนาะ ไปลองมาแล้ว Seal ก็ตอนไปลองก็ชอบนะ แต่ว่าด้วยสไตล์เนาะ อยู่ต่างจังหวัดด้วย ถนนหนทางนะครับ ไม่ค่อยดีเนาะ มีหลุมมีอะไร แล้วก็มีแบบพวกถนนเป็นคลื่นอะ เคยเห็นไหม รถบรรทุกจอดอย่างนั้นอะ เบรก ที่มันเบรกแล้วมันจะเป็นคลื่นๆนูนๆอะ แบตเตอรี่อยู่ใต้ท้องรถจะรอดไหม ก็ ก็อาจจะรอดนะ <laughs> แต่ว่าก็เสี่ยงหน่อยนะครับ ก็อยากได้รถที่สูงหน่อยเนาะ ก็ ไปดูออโต้สามเนาะ ก็ นั่งไม่ค่อยสบายอีกนะครับ ก็จ่าย เก้าแสนห้าหมื่น แล้วเพิ่มอีกนิดดีไหม อ่ะ จังหวะนั้นเห็น Zeekr พอดีก็ไปดู Zeekr นะครับ Zeekr เนี่ยคือบริษัทแม่เป็นจีลี่เนาะ ถือวอลโว่ถืออะไรอยู่ ก็ บริษัทใหญ่ยอดขายดีนะครับ แล้วก็ พอไปลองเนาะ ไปลองเปิดใจลองขับดู โอ้โห ชอบเลยนะครับ ก็ ลองขับไม่ทันไรก็เรียกว่าจองเลยนะครับ ก็ได้ ได้รถหลังจากจองสิบวันก็ได้รถเลยนะครับ แล้วก็ใช้มาเรื่อยนะครับ โอเค ก็อันนี้ก็ เป็นไลฟ์สไตล์เนาะว่าใครอยากชอบแบบไหนก็ลองดู อย่างผมคือไม่ได้ชอบรถคันใหญ่มากเนาะ แล้วก็ เน้นขับในเมืองอย่างเงี้ยส่งลูกอย่างเงี้ยครับ มันแคบเนาะ ถนนก็ ใหญ่มากก็วงเลี้ยวก็กว้างนะครับ แล้วก็เอ่อกะลำบากนะครับ เลนสวนวิ่งในสวนอะไรเงี้ย ไม่ไม่ค่อย ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับสำหรับต่างจังหวัดทางแคบ เอ่อ Zeekr X เนี่ยถามว่าเล็กไหมไม่เล็กนะ จริงๆคือไซส์มันใหญ่กว่า Civic นะความกว้างใหญ่เท่า Camry เลย แต่แค่ ความยาวของรถมันสั้นกว่าแค่นั้นนะครับ ด้านกว้างเนี่ยโอเค ด้านหลังก็โอเคนะ ผมนั่งได้ แล้วก็เมียกับลูกก็นั่งได้ไม่ได้มีปัญหาอะไร นะครับ ก็โดยรวมก็ชอบ ทีนี้มาดูกัน อ่ะ ค่าใช้จ่ายต่อเดือนเนาะเราเลือกผ่อนใช่ไหมเราสมมติผมดาวไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยเราก็ผ่อนอยู่ยอดนี้ หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อย บาทใช่ปะ อ่ะแต่ว่าถ้าคุณจะไปผ่อนรถจริงๆอ่ะมันก็จะมี อ่าสินเชื่อเนี่ยเขาก็จะ offer ให้คุณนะว่าเฮ้ยคุณทำประกันไหมประกันกรมธรรม์เนี่ย สองหมื่นเจ็ดพัน สองหมื่นแปดพัน สามหมื่น เนี่ยประมาณนี้นะครับจะคุ้มครองนะถ้าคุณเสียชีวิตอ่ะสมมติว่าผมผ่อนอยู่แล้วผมตายเนี่ย ก็คือรถก็จะปลอดภาระนะครับไม่ว่าจะตายแบบไหนก็ตามนะครับก็ปลอดภาระเลยนะครับ ไม่ต้องมอบหนี้ให้กับ ครอบครัวของคุณนะครับก็ซื้อไปก็บวกไปอีกผ่อนไปอีกประมาณเพิ่มไปอีกจากยอดนี้อีกประมาณหกร้อยบาทต่อเดือนนะครับก็ถ้าเลือกสี่สิบแปดเดือนนะอะไรเงี้ย ดอกเบี้ยก็ต้องดูเอาเป็นช่วงๆครับอย่างตอนที่ผมออกก็คือประมาณ หนึ่งจุดแปดแปด นี่แหละ นะครับยอดนี้ ก็ผ่อนเอานะครับสี่ปีก็ได้ดอกถูกดอกเบี้ยรวมเนี่ยแค่ประมาณ หกหมื่นสามพัน นะครับสี่ปี เอ่อแล้วก็มีประกันอีกประมาณ สามหมื่น แล้วก็ตีไป เก้าหมื่น แสนหนึ่งกลมๆนะครับ อ่ะแล้วเราค่าซ่อมบำรุงเนี่ยอย่างผมเนี่ยขับรถ เยอะใช่ไหมปีปีกว่าๆเนี่ยผมอาจจะต้องเปลี่ยนยางแล้ว ก็ตีไปว่าปีละ สองหมื่น นะครับ ค่ายางค่าอื่นๆกรองแอร์อะไรเงี้ยไม่ค่อยมีครับ อย่างในเขาเรียกอะไรในตารางซ่อมบำรุงอะครับมันจะมีแค่ เปลี่ยนกรองแอร์แค่นั้นนะครับแล้วก็น้ำมันอะไรทักอย่างครับตอน สี่หมื่น โลนะครับเข้าศูนย์ทุก สองหมื่น โลผมอยู่จันทบุรีเนี่ยผมก็ ซื้อ Zeekr นะแล้วผมก็ไปเข้าพัทยาเอาหรือว่าอาจจะไปขับไปสุวินทวงศ์นะครับก็ ไม่ได้ไกลมากนะครับก็ไปได้นะครับรถเนี่ยวิ่งมา หนึ่งหมื่นสามพัน โลแล้วไม่ไม่ได้เจอปัญหาอะไรนะครับ ยังไม่มีปัญหาอะไรที่จะต้องไปเข้าศูนย์แล้วก็ดูว่ามันก็ไม่มีเปลี่ยนอะไรเราแค่เช็คลมยางอะไรเงี้ยซึ่งมันมีระบบแจ้งเตือนอยู่แล้วเนาะแต่ว่าเราก็ค่อยๆดูมั่งนะครับตรงนี้ ค่าประกันเนี่ยที่ พอรู้มาก็ประมาณเนี่ยครับ สองหมื่นแปดพัน เนาะเราก็ต้องเตรียมไว้เนาะปีหนึ่ง สองหมื่นแปดพัน อ่ะ เดินทางเนี่ยผมก็คำนวณว่าผมเดินทางเฉลี่ยวันละหนึ่งร้อยยี่สิบโลแต่จริงๆเกินนะครับเอาวัตต์ต่อกิโลเนี่ย อันนี้อันนี้อันนี้คือตัวเลขที่ผมคร่าวๆเนาะก่อนที่จะซื้อเนาะผมก็ตีว่าหนึ่งร้อยห้าสิบแม่งทุกรุ่นเลย อ่าแต่ขับจริงเนี่ยอ่าลองแล้วนะครับประมาณหนึ่งร้อยสามสิบแปดเท่านั้นนะครับของของผมเนาะเฉลี่ยเนาะมีทั้งขับเร็วขับช้านะครับก็เฉลี่ยทั้งเดือนเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบแปดมาสามเดือนแล้วนะครับก็ตีอนุอนุมานว่าอ่าเท่านี้แล้วกันเพราะว่ามันมันเป็นตัวเลขจริงที่เราจับจากตัว มาตรวัดนะครับถ้ามาตรวัดรถไม่เพี้ยนเนาะแต่ไม่เพี้ยนหรอกนะครับ ค่าไฟเนี่ยก็ตีไปว่าชาร์จไฟบ้านไม่มี ที โอ ยู ก็ห้าบาทนะครับแต่จริงๆมันก็จะมีขึ้นลงว่า สี่จุดเจ็ด ถึง หก อะไรเงี้ยแล้วแต่ช่วงนะครับแล้วแต่เดือนแต่อย่างผมครับผมใช้โซลาร์เซลล์แล้วก็ชาร์จกลางวัน เป็นหลักนะครับเอ่อเพราะว่าอยู่บ้านกลางวันกลางวันก็จะจอดรถแล้วก็ทำงานที่บ้านนะครับก็ ก็ ตีว่าไม่ถึงนะครับตีไป สามจุดห้า แล้วกันเพราะว่ามันก็เฉลี่ยเนาะไม่ได้ติด วัตต์เยอะนะครับติดแค่ห้ากิโลวัตต์ใช้ไฟใช้แอร์ด้วยก็ ไม่พอแต่ว่ามันก็เอามา support ตรงนี้ได้นะครับ อ่ะก็ค่าพลังงานเนี่ยสมมติว่าผมวิ่งวันละหนึ่งร้อยยี่สิบโลนะผมต้องจ่ายหน่วยละห้าบาทใช่ไหมเดือนหนึ่งผมก็ต้องจ่ายค่าไฟประมาณ สองพันห้าร้อย บาทก็วิ่งประมาณ สามพันหกร้อย โล นะมันก็จะตก เท่าไหร่สองสี่แปดสี่หาร อ่า สามพันหกร้อย นะครับก็ตกกี่กิโลละหกสิบเก้าสตางค์นะครับ แต่ว่าถ้าอย่างอย่างชีวิตจริงอะผมก็วิ่งวิ่งไม่ได้ชาร์จที่บ้านอย่างเดียวนะครับมีชาร์จ ดี ซี กับครึ่งครึ่งเลยนะครับชาร์จบ้านเนี่ย ดี ซี เนี่ยตกตกใช้จริงเนี่ย ศูนย์จุดแปด บาทซึ่งมันประหยัดกว่ารถน้ำมันคันเดิมผมอยู่แล้ว รถน้ำมันคันเดิมเนี่ยวิ่งค่าน้ำมันประมาณ สองจุดสี่ สองจุดห้า บาทต่อกิโล แต่มันก็จะมีค่า maintenance ทุกกี่เดือนกี่เดือนอีกใช่ไหมก็ตีไปว่าสามบาทกลมๆนะครับมันต้องคิดด้วยเพราะว่าเราต้องเอาไป เอาไปคิดตรงนั้นนะแต่แต่แต่คันเนี้ยคือดูตาราง maintenance แล้วเข้าศูนย์ปีละครั้ง แต่อย่างถ้าอย่างผมอาจจะปีละสองครั้งแล้วก็ปีปีละหมื่นก็ หมื่นนึงเอามาเฉลี่ยไปก็ยังประหยัดกว่าแล้วก็ได้รถใหม่เนาะเราก็เอาค่าน้ำมันส่วนต่างเดือนละหมื่นนะของผมอ่ะ ที่มีส่วนต่างเดือนละหมื่นมาผ่อนแล้วก็อีก เก้าพัน เหมือน ก็อยากได้ของใหม่ก็ต้องเสียตังค์เพิ่มนิดนึงอะไรอย่างนั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการแบบเลือกซื้อนะว่าเราจะไหวเท่าไหร่ไม่ใช่ว่าเราเฮ้ย ไอ้ผ่อนเดือนหมื่นกว่า ห้าพัน เก้าพัน อะไรเงี้ยเราผ่อนไหวแต่อย่าลืมว่ามันมีอะไร มีมีค่าซ่อมบำรุงแฝงมีค่าเปลี่ยนยางค่าประกันนะครับค่าพรบอื่นๆอีกนะครับค่าฉุกเฉินว่ายางรั่วอะไรเงี้ย มันก็ต้องมาคำนวณด้วยนะครับโดยรวมผมว่าผมคุ้มนะถ้าผมวิ่งปีหนึ่งผมก็จะประหยัดไปปีละแสน นะครับผมก็ต้องใช้มันไปสัก แปดปีนะครับก็ถึงจะคุ้ม <laughs> ซึ่งโอเค เราได้รถที่ performance ดีขึ้นนะครับต้องบอกว่าขับดีมากนะครับรถไฟฟ้านะครับเกือบทุกรุ่นเนี่ยคือ feeling อ่ะดีดีมากนะครับแล้วก็ อย่างที่ผมเลือก Zeekr X เนี่ยเพราะว่ามันมันตอบโจทย์ผมเนาะรถสูงพอประมาณ อ่าเอาไว้แบบขับทางที่มันไม่ค่อยดีได้นะครับแล้วก็ อ่าประหยัดไฟคันไม่ใหญ่เกินนะครับก็ถือว่าตอบโจทย์แล้วก็มอเตอร์แรงพอประมาณนะครับผมผมอ่าผมซื้อตัว standard เนาะ สองร้อยเจ็ดสิบกว่าแรงม้าเนี่ยก็เหลือๆในชีวิตจริงนี่คือ มันเราไม่ได้ kick down ตลอดเวลาไอ้ kick down เอาไว้แอคตอนออกไฟแดงบางทีแต่ว่า ต้องบอกว่าแทบไม่ได้ kick down อย่างนั้นเลย <laughs> ก็คือขับปกติเลยนะครับแต่ว่ามันข้อดีคือมันตอนเร่งแซงเนาะสำหรับผมก็คือแปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยมันเร็วพออยู่แล้วสามวินิดๆเองนะถึงหรือเปล่าไม่รู้แต่เร็วมากนะครับก็คือเหยียบปุ๊บก็ถึงเลย นะครับเพราะว่าศูนย์ถึงร้อยมัน ห้าจุดแปด เนี่ยมันก็พออยู่แล้วนะครับ มันชีวิตจริงไม่ได้ขับอะไรขนาดนั้นเราก็ไต่ระดับความเร็วไปเรื่อยๆนะครับ เว้นเว้นแค่ตอนเร่งแซงก็ ไม่ต้องลุ้นนะครับ เหยียบเข้าไปเลยนะครับอันนี้ อันนี้ก็คือเนาะการคำนวณเดี๋ยวชีตบอร์ดตัวเนี้ยผมจะแปะไว้ให้ ข้างล่างนะครับ ใครก็มาโคลนไปเผื่อแบบอยากไปคำนวณว่าเฮ้ยเราจะซื้อรุ่นนี้เราใส่ราคาไปแล้ว จะได้ประมาณการได้นะว่าเอ๊ะถ้าเราจะเปลี่ยนอ่ะมันคุ้มไหมนะครับ อันนี้ก็นอกจากความอยากแล้วก็ต้องมาคำนวณ รายรับรายจ่ายของเรานะว่าเราไหวแค่ไหนนะครับ ไม่ไหวอย่าฝืนอะไรแบบนี้นะครับหรือเก็บตังค์ไปอีกสักนิดไหมรอก่อนไหมรอส่วนลดก่อนไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็พิจารณากันดูนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม สวัสดีครับ